สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่อง ทบทวนการปกครองสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย พัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาด้านการเมืองการปกครอง พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยอยุธยา การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาแบ่งเป็น 3 ระยะ ระยะที่ 1 พุทธศักราช 1893 ถึง 1991 ตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี จนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือเจ้าสามพระยาค่ะ ระยะที่ 2 พุทธศักราช 1991 ถึง 2231 ตรงกับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจนถึงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ระยะที่ 3 พุทธศักราช 2231 ถึง 2310 ตรงกับสมัยสมเด็จพระเพทราชา จนถึงสมัยสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระเจ้าเอกทัตนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้ระยะที่ 1 กันนะคะ การจัดการปกครองในเมืองหลวง พระมหากษัตริย์ทรงแบ่งการปกครองออกเป็น 4 ฝ่ายที่เรียกว่าจตุสดมค่ะ ตามแบบอย่างที่รับมาจากเขมร โดยแบ่งหน่วยงานออกเป็นกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา ให้แต่ละหน่วยงานมีหน้าที่ดังนี้ พระมหากษัตริย์มีอำนาจสูงสุดนะคะ การปกครองส่วนกลางจะเป็นแบบจตุสดม มีกรมเวียง กรมเวียงดูแลทุกสุขของราษฎรในเมืองหลวง ต่อมากรมวัง ดูแลรับผิดชอบกิจการในราชสำนัก ต่อมากรมคลัง ดูแลผลประโยชน์รายรับรายจ่ายของแผ่นดิน และมีหน่วยงานย่อยคือกรมท่า ดูแลการติดต่อกับต่างชาติ ต่อมากรมนา ดูแลเรื่องการทำนา การรักษาเสบียงอาหารค่ะ เมื่อสักครู่เราเรียนรู้การปกครองส่วนกลางที่เรียกว่าจตุสดมไปแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้การจัดการปกครองในส่วนหัวเมืองกันบ้างค่ะ มีการปกครองหัวเมืองซึ่งตั้งอยู่นอกเขตเมืองหลวง จะแตกต่างจากส่วนกลางนะคะ ดังนี้ มีเมืองลูกหลวง มีพระโอรสไปปกครอง เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวง ทำหน้าที่เป็นเสมือนเมืองป้อมปราการ ถัดจากเมืองลูกหลวงนะคะก็คือ หัวเมืองชั้นใน เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงและอยู่ตามเส้นทางคมนาคมค่ะ ถัดออกมาอีกชั้นหนึ่งจากเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นใน นั่นก็คือเมืองพระยามหานคร เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง มีเจ้าเมืองที่เป็นเจ้าเมืองท้องถิ่นมาปกครองค่ะ และถัดออกมา จากเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นใน เมืองพระยามหานคร จะอยู่ไกลจากเมืองหลวงนะคะ นั่นก็คือเมืองประเทศราชค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ห่างไกล มีอิสระในการปกครองตนเอง แต่ต้องส่งบรรณาการมาแสดงความจงรักภักดีต่อกรุงศรีอยุธยาค่ะ ระยะที่ 2 เป็นช่วงที่มีการจัดปฏิรูประบบการบริหารราชการแผ่นดิน ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งสาเหตุของการปฏิรูปการปกครองก็มีดังนี้ 1. อาณาเขตของกรุงศรีอยุธยา มีการขยายออกไปกว้างขวางกว่าเดิมมาก ทำให้มีประชากรมาก บ้านเมืองขยายตัว สังคมมีความซับซ้อนจึงต้องจัดระบบการปกครองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 2. การที่กรุงศรีอยุธยา มีอำนาจเหนือสุโขทัยและเขมร ทำให้มีเจ้านาย ขุนนาง และพราหมณ์จากสองดินแดนนี้เข้ามาอาศัยอยู่ในราชสำนักอยุธยา ดังนั้นกรุงศรีอยุธยาจึงได้เรียนรู้วัฒนธรรม ตลอดจนรูปแบบการปกครองจากสองอาณาจักรนี้มากขึ้น จนทำให้มีการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในเวลาต่อมาค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงจัดระเบียบการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินใหม่ โดยเน้นการรวมอำนาจ สู่ศูนย์กลาง แยกงานฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนออกจากกันนะคะ เรามาดูการปกครองหัวเมืองที่ปฏิรูปใหม่ในระยะที่ 2 กันนะคะ ซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงจัดแบ่งการปกครองออกเป็นหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และหัวเมืองประเทศราช ซึ่งมีลักษณะดังนี้ค่ะ จากเมืองหลวงถัดออกมาก็คือ หัวเมืองชั้นใน ยกเลิกเมืองลูกหลวงที่มีมาแต่เดิม และขยายอำนาจเมืองหลวงออกไปปกครอง ผู้ปกครองเรียกว่าผู้รั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นขุนนางที่มาจากกรุงศรีอยุธยาค่ะ ถัดจากหัวเมืองชั้นในออกมาก็คือ หัวเมืองชั้นนอก เมืองที่อยู่ถัดมาจากหัวเมืองชั้นในออกไป แบ่งออกเป็นชั้นเอก โท ตรี ตามความสำคัญและขนาดของเมือง ซึ่งเจ้าเมืองจะเป็นเจ้านายหรือขุนนางที่มาจากเมืองหลวงค่ะ ถัดออกมาจากหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก อยู่ด้านนอกเลยนะคะก็คือเมืองประเทศราช เป็นเมืองต่างชาติที่ต้องถวายบรรณาการให้กับกรุงศรีอยุธยาค่ะ ระยะที่ 3 ในปลายสมัยอยุธยา มีการปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินใหม่เกิดขึ้นค่ะ โดยมีพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ปกครองสูงสุดเช่นเดิม และแบ่งฝ่ายเป็น 3 ส่วน คือ สมุหนายก ดูแลด้านทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือ ต่อมาก็คือ สมุหพระกลาโหม ดูแลทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายใต้ และต่อมาส่วนที่ 3 คือ พระยาโกษาธิบดี ดูแลหัวเมืองชายทะเลตะวันตก และการค้าขายกับต่างชาติค่ะ ต่อมาสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ การปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้ ถูกโอนมาขึ้นกับพระคลัง สมุหพระกลาโหมถูกลดอำนาจเหลือเพียงดูแลด้านทหารในส่วนกลางเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปกครองสมัยกรุงศรีอยุธยาทั้ง 3 ระยะกันไปแล้วนะคะ ถึงคราวที่ต้องทำใบงานแล้วค่ะ ข้อ 1 จงอธิบายการปกครองสมัยอยุธยาระยะที่ 1 มาให้เข้าใจ พร้อมวาดรูปประกอบด้วยนะคะ ข้อ 2 จงอธิบายการปกครองสมัยอยุธยาระยะที่ 2 มาให้เข้าใจ พร้อมวาดรูปประกอบเช่นเดียวกันค่ะ และข้อ 3 จงอธิบายการปกครองสมัยอยุธยาระยะที่ 3 มาให้เข้าใจ พร้อมวาดรูปประกอบ ถ้าเด็กๆดูคลิปจะไม่ยากเลยค่ะ ก็ใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูจิ๊บก็หวังว่าเด็กๆ จะกลับไปทบทวนคลิปการสอนและทำใบงานส่งคุณครูจิ๊บทำงานส่งให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ ใกล้สอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันในสัปดาห์ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ